ล่าสุดพันตำรวจโทบรรยินค่ะได้เข้ายื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะร้องขอความเป็นธรรมกรณีสั่งโอนสำนวนการเสียชีวิตของเสี่ยชูวงศ์นั้นให้กองปราบปรามดูแลค่ะ พันตำรวจโทบรรยินตั้งภากรอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ต้องหาความผิดเกี่ยวกับการโอนหุ้นของนายชูวงษ์แซ่ตังเสียรับเหมาก่อสร้างที่เสียชีวิตปริศนาเดินทางมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกรณีที่มีข่าวว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกหนังสือคำสั่งให้โอนสำนวนคดีการเสียชีวิตของนายชูวงษ์ไปให้กองปราบปรามดูแลและขอใช้สิทธิตามพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารในฐานะผู้เกี่ยวข้องกับคดีว่าคำสั่งดังกล่าวมีจริงหรือไม่เนื่องจากไม่ได้รับความเป็นธรรมและถือเป็นคู่กรณีกับพนักงานสอบสวนกองปราบเพราะตกเป็นผู้ต้องหาคดีโอนหุ้น นอกจากนี้ตำรวจกองปราบยังเข้าตรวจค้นบ้านพักของบุตรสาวย่านรามอินทราเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่มีหมายศาลเข้าตรวจค้นแต่ใช้กฎหมายมาตรา สี่สิบสี่ โดยอ้างว่าเป็นการตรวจสอบการจัดตั้งพรรคการเมืองแต่ในบันทึกการตรวจค้นกลับระบุว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและนางสาวกันธนาศิวาธนพลพริตตี้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาอีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีความเกี่ยวข้องกับเหตุผลการขอเข้าตรวจค้นทั้งนี้ฝากถามฝ่ายความมั่นคงนะคะว่ามีคำสั่งตรวจค้นดังกล่าวจริงหรือไม่ด้านพลตำรวจเอกสมยศกล่าวว่าก่อนที่พันตำรวจโทบรรยินเดินทางมาพบว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายทำงานยึดพยานหลักฐานเป็นหลักส่วนผลการสอบในเบื้องต้นที่พนักงานสอบสวนเห็นขัดแย้งกันนั้นก็จะไม่ไปก้าวล่วงค่ะ